สวัสดียินดีต้อนรับสู่ช่องมิสเตอร์เพมชแนลก่อนเดือนก็ต้องขอขอบใจเนาะสำหรับคนที่เข้ามาติดตามช่องในน้อยของมิสเตอร์เพมชแนลจะน้นก็แล้วแต่เนาะขอบใจทั้งคนลาวคนไทยเนาะท,ที่ติดตามแน่นอนเมื่อนี้เขามาเหตุอ่าอีพีพิเศษอีอพีหนึ่งเนาะแน่นอนหลายร้อนหลายคนก็ติดตามข่าวดีไอคอนกรุ๊ปเนาะหลังจากที่เป็นข่าวมาเนาะหลังจาก โอ้ทุหลายมือเนาะบางสองสามมือเนาะทางทางการลาวเนาะกะให้แจกว่ามีคนเล่าคนไหนเนาะที่เสียหายจากบริษัทนี้ให้เขามาแจ้งสื่อเนาะและกาเสียหายเท่าไรเท่าไรเนาะหลังจากที่มีการแจ้งการมาแล้วเนาะบริษากเสือเราว่ามีผู้เสียหายหลายคนเลยเนาะ รวมมูลค่าก็โบม่นน้อยๆได้รวมมูลค่าโบม่นน้อยๆตั้งหนึ่งลา้านโอหนึ่งล้านบาทผู้ใดแต่คือซีมีลายอยู่เนะะาะแกาต้องบอกก่อนเลยว่าโบมีแต่ประเทศลาวเนาะที่เป็นผูเ้เสียหายเนาะมีแต่คนไทยแนย่คนต่างประเทศแน่เนะาะกแน่นอนต้องติดตามกันเนาะ แกเป็นอย่งนี้เห็ุคลิปตัวนี้อยากจะมาการันตีว่าถึงอย่างไ้ก็แล้วตามเนะาะผักหลัหรือว่าเจ้าหน้าที่เข้ากะประสานงานเนาะนี่แหละอยากบอกว่าจะสุภาพว,ว่าเออบ้านเขาเพิ่นบริเหตุเบี้เค็ดงานเพิเ่นบริโวยเยหลือประชาชนเออเดีะเพิ่นก็จะมีแจ้งการมาเออ ฉะนั้นแล้วอย่าสุดไปฟังคนที่เขาไม่เห็นคิดบ่าจังสั่นจังสี่ว่าเออบ้านเน่าผบมีการช่วยเหลือเออผมมีการประสงงานเหาะประสานง,งานเนาะฟังก่อนเนาะฟังก่อนเบิ่งก่อนเนาะโมแมนอยู่บบซือแล้วเออมาบ่าวเอ,อ้ยบมมีเราบ้านเน่ากันส่เสียเงินเสียเ,เงินไปละละ่ละเห็นบ่สุดท้ายมาเดเพผ่นกันยังมีการประสานง,งาน กับทางการไทยเนาะจนมีหนังสือแจ้งออกมาว่าคนลาวคนใดหรือว่าน,ะนัธุรกิจคนใดเนาะที่ตกเป็นผู้เสียหายในเครือข่ายบริษัทขายตรงเนาะดิไอคอนกรุ๊ปเนี่แน่นอนอันนี้ก็ต้องขอบใจทางการลาวและการไทยเนาะที่ผประสานงานกันจนเหน็ดแหเ่าไดู้้ว่าคนลาวเขาก็เป็นอีกประเทศหนึ่ง ที่มีผู้เสียหายหลายสิบคนมาได้แล้วก็ล่วมมุลนขากับโธรำมาดาอีกโอ้ยเป็นลานบาทคนอะโอ้ยอันนี้เมื่อนี้ได้เห็นข่าแจ้งการมาเนาะฟังเบังว่าสิมีผู้เสียหายอีกบอกอืมตามทุกขยังข่าวมาก,กันหลายมื่นอ่ะอยู่ต่างประเทศก็มีอีอนะที่นอกเหนือจากคนไทยนะและก็นคนลาวอีก สาวต่างชาติโอ้คือแบบโหดธรรมดาเนาะจากนันได้ก็เราแต่เนาะคลิปนี้เขากระจกมาบ,บอกว่านี่แหละการประสานงานลาวไทยเจ้าหน้าที่เนะเพิ่นการเยตวิทย์ํำกันได้หลังจากที่เพิ่นมาประชุมสุดยอดนำอาเซียนหลายๆคนมาได้เห็นบอก เผื่อมีการผัพวพันมีการขอ,าขอนั่นขอนี่ผลลมการเรียนบ่ชุดไทยว่าไันเห็นผลอืมจะได้แล้วแต่เนาะสลักกินนี่ขอใจเนาะลาวไทยที่ประสากประสานง,งานกันช่วยเหลือกันอะไรกันเนาะรลยก็ขอบใจสลับคนติดตามช่องมิสเตอร์แอมชแนลช่องน้อยเนาะคนติดตามมาหลายอดอกยอดวิวกระ่สูงแต่ว่ากระดักเหตุคลิปให้คนได้เห็นอืม เป็นกระบอกเสียงอยีกนึงให้ครับคนที่ยังบุหูเออบ้านเราก็ัะมีการประสานงานหรืเร่ยกินงานต่างประเทศได้เนาะโอเคเรคัคลิปนี้บ๊ายบาย